สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นะครับวันนี้เราจะมาทำในแบบฝึกหัดบทที่ 9 เป็นเรื่องรูปเรขาคณิตคำว่าเรขาคณิตก็เป็นรูปที่แบบเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆนะครับจะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยม รูปเหล่านี้หรือว่าจะเป็นวงกลมเขาก็จะเรียกว่ารูปเรขาคณิตนะครับ เป็นรูปที่เป็นรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปทรงที่ไม่ ในธรรมชาติจะพบได้น้อยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่พบแต่ว่าพบได้น้อย นักเรียนจะรู้จักมากขึ้นจากบทนี้นะครับ ใน แบบฝึกหัด 9.1 นะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กับรูปทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากทรงกลมวงกลมนะครับ เขียนชื่อรูปทรงเรขาคณิตนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเรียน รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีชมพูนะครับ เพื่อความสวยงามแต่ก็ไม่ใช่ตูดนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับคุณครูเขียนตัวใหญ่เบ้อเร่อเต้อ นักเรียนจะได้เห็นแบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋ นะจ๊ะจะบอกให้ แล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับรูปทรงที่สองสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นักเรียนก็คิดก่อนนะครับลองทำด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาดูนะครับ อย่าลอก แหลกลานนะครับ <laughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนักเรียนคุณครูพูดเล่นสนุกสนานนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เราเรียกว่า ทรงกลมนะครับนักเรียนถ้าเป็นรูปวงกลมแบบนี้เหมือนลูกบอลนะครับเราจะเรียกว่าทรงกลม ส่วนรูป วงกลมนะครับนี่ก็แววนะครับอันนี้คือ วงกลมนะครับ นี่คือการเรียกนะครับ เป็นชื่อที่เขากำหนดขึ้นมานะครับอย่าไปเรียกอย่างอื่นนะครับ โยงเส้น ในข้อ2นะครับ ให้เราโยงเส้นนะครับ โยงเส้น สิ่งของหรือรูปเรขาคณิตกับรูปเรขาคณิตที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ โยงเส้น สี่เหลี่ยม คุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีชม สีม่วงนะครับโยงเส้น แล้วก็ รูปทรงสี่เหลี่ยมก็คือ โยงเส้นสิ่งของหรือรูปเรขาคณิตกับชื่อโยง สิ่งของ หรือรูปกับชื่อนะครับกับชื่อ อันนี้ก็สี่เหลี่ยมมุมฉากครับผมอันนี้ก็สี่เหลี่ยมมุมฉากครับผม อ๋อคุณครูคือความหมายมันจะใกล้เคียงกันนะครับเราทำใหม่นะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับโอเค แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็ทรง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็อันนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้นะครับนักเรียนอันนี้ภาพมันจะสับสนก็คือเขาดูภาพด้านหน้า บริเวณภาพตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับคุณครูขออนุญาตมานี่แล้วก็อันนี้ก็คือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับถ้าคำว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่ระนาบ เขาเรียกว่าระนาบเดียวนะครับเรียน โอเคลองมาดูข้อต่อมานะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็เป็นอันนี้นะครับ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นักเรียนลองเช็คอันนี้กับของเพื่อนดูนะครับคุณครู ไม่อาจจะแน่ใจ1,000,000%อันนี้ก็รูปทรงบริเวณตรงนี้ครับ อันนี้ก็รูป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับคุณครูไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อันนี้มันวงกลมอันนี้มันไม่ใช่เลยนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ โยงเส้นรูปทรงเรขาคณิตกับชื่อของรูปเรขาคณิตทรงกลมกับวงกลมถ้าวงกลมก็จะมีเป็นระนาบแบบนี้ ถ้าวงกลมก็มีระนาบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทรงกลมนะครับ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ใน ทรงกลมหรือเปล่านะครับ รูปลักบี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ทรงกลมก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทรงกลมก็เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าวงกลมก็เป็นแบบนี้นะครับ วงกลมโอเคโยงเส้น